ข้าวสารเหมือนคนนอนเป็นผักอ่ะเหมือนคนที่แบบไม่มีชีวิตเลยรู้สึกแบบนั้นไหมครับจะเป็นถนนสายหนึ่งที่ search ใน Google Map แล้วก็มาแล้วก็เดินชิวๆไม่มีเล่นน้ำไม่มีปะแป้ง แล้วกฎที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันทำให้ข้าวสารไม่ใช่ข้าวสารอ่ะคนจะมาข้าวสารทำไมคุณสง่าว่าเราดัดจริตใช่ไหม
โอ้โหชัดเจนมาก
เส้นเนี้ยสงกรานต์เนี่ยคืนวันที่13เมษายนของทุกปีเนี่ย เคยมีสถิติไหมครับว่าวันหนึ่งได้เท่าไหร่ จริงวะเนี่ย
จริงครับ
ฮะ
บนถนนข้าวสาร
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
ในเมื่อความเสียหายมันไปถึงหลัก10หลักแล้วมันไม่ถึงใครเลยเหรอคุณสง่าเฮ้ยพวกกูอยู่ยังไงเฮ้ยพวกกูลำบากมากขนาดไหนมันไม่มีอะไรแบบนี้เลยเหรอระดับคุณสง่าไปชนไปพูดไปคุยอ่ะมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเหรอหรือว่าเสียงของถนน400เมตรมันไม่ดังพอเหรอหรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำ
จะใช้คำพูดนั้นเลยเหรอ
<laughs>